สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ มาพบกับรถสวยโดนใจ by เปรมไลออนคาร์นั่นเองนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับสาวกนะครับ Ford Everest นะครับต้องห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะวันนี้นะครับผมจะเอา 2 คันนี้นะครับมาจัดโปรโมชั่นนะครับราคาพิเศษให้ส่วนลดนะครับของแถมไปแบบจัดเต็มนะครับ จนลูกค้าต้องบอกว่าร้องว้าวอย่างแน่นอนนะครับ และทั้ง 2 คันนี้นะครับจะเป็นรุ่นท็อปสุดของเขาเลยนะครับท็อปสุดตารางเลยนะครับ ก็คือ Ford Everest นะครับ 2.0 Titanium Plus เป็นรุ่นท็อปสุดขับเคลื่อน 4 ล้อหรือ 4 Wheel Drive นะครับ และทั้ง 2 คันนี้นะครับจะมาในปี 2022 และคันนี้ปี 2021 โฉมนี้จะเป็นโฉม Minor Change นะครับ ตัวสุดท้ายก่อนที่เขาจะเปลี่ยนโฉมเป็นโฉม Next Gen นั่นเองนะครับ ไฟหน้านะครับเขาจะเป็นเหลี่ยมเบี่ยมแบบนี้เลยนะครับโฉมไฟเหลี่ยมนี่ก็คือเขาจะมีwarranty ศูนย์นะครับ 10 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนะครับ warranty คืออะไรคือรับประกันในส่วนของเครื่องเกียร์ระบบส่งกำลังนั่นเองนะครับให้ถึง 10 ปีนะครับหรือ 150,000 กิโลเมตรเลยนะครับโอ้โหใช้กันต่อได้สบายเลย และทั้ง 2 คันนี้เลขไมล์หลักหมื่นเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับ และสำหรับคันนี้นะครับก็คือสีขาวนะครับ และเรายังใส่ในส่วนของชุดแต่งนะครับจัดเต็มนะครับทั้ง 2 คันนี้เลยนะครับเนี่ยกระจังหน้านะครับตามสไตล์ของร้านไลออนคาร์ของเรานะครับ ชุดครอบต่างๆ อักษรตัวนูนต่างๆนะครับครอบไฟหน้าไฟท้ายซุ้มล้อจัดให้สวยๆแจ่มๆเลยนะครับ และราคาวันนี้นะครับจากปกตินะครับ 959,000 วันนี้ผมให้ 2 คันนี้ราคาเดียวกันเลย ให้ส่วนลดไปเลยทันที 60,000 บาทนะครับ จะเหลือเพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ของแถมให้ไปหมดนี่นะครับ ไม่ได้มีตัดไม่มีกักไม่มีถอดออกอย่างแน่นอนนะครับ ซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับ ซื้อสดไม่มีบวก VAT อย่างแน่นอนนะครับ ของแถมมาเต็มนะครับ ซื้อจากไฟแนนซ์นะครับ เครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับกรณีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 15,000 บาทนะครับ นานสูงสุดถึง 7 ปีนั่นเองนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษก็ถูกมากๆ ของแถมอื่นๆก็มาเต็มมากๆ และเรายังมีบริการหลังการขาย รับประกันเครื่องเกียร์ให้ลูกค้าอีก 1 ปี 20,000 โลของทางร้านเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับให้ชมนะครับทีละคันกันก่อนเลยนะครับ เริ่มด้วยนะครับในคันสีขาวกันก่อนเลยนะครับ สีนี้นะครับก็คือจะมาผลิตนะครับในปี 2020 นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 2022 นั่นเองนะครับ ตัวรถนะครับจะออกจากศูนย์ก็คือปี 2020 นะครับนี่และเรายังใส่ชุดแต่งนะครับ ตัวนูนะครับคำว่าเอเวอเรสต์อันนี้ของแต่งเบิกใหม่ทั้งหมดนะครับ กระจังหน้าเบิกใหม่แบบนี้ กระจังหน้าเดิมมีให้นะครับชุดครอบต่างๆนะครับครอบไฟหน้าไฟท้ายซุ้มล้อเบิกให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อย่างที่ผมแจ้งนะครับโฉมไฟเหลี่ยมก็คือเขาจะมีตั้งแต่ปี 20 นะครับถึงปีนะครับก่อนที่เขาจะเปลี่ยนโฉมนะครับโฉมนี้คือเขาเรียกโฉม minor change นั่นเองนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวทิ้งทวนนั่นเองนะครับ ให้warranty 10 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตรนะครับซุ้มล้อขนาด 3 นิ้วกำลังสวยเลยนะครับ และสำหรับล้อแม็กคันนี้มีการอัปเกรดเป็นล้อแม็กแต่งแบบนี้นะครับ ลายเท่ลายสปอร์ตแบบนี้นะครับ เป็นสีนะครับออกเทาดำนะครับ สีดำๆแบบนี้นะครับ และยังได้ยางนะครับ BF นะครับสำหรับสายลุยนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับนี่ดอกยางนะครับยังเหลือๆนะครับใช้กันต่อได้เลยนะครับยางยังปีใหม่อยู่ด้วยนะครับนี่ชุดครอบนะครับไฟ ครอบแก้มนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับนี่กระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวนะครับมีนะครับจุดเตือนนะครับจุดอับสายตาก็คือรุ่นท็อปสุดเนี่ยเขาได้ออปชันมาแบบจัดเต็มนะครับและสำหรับมือจับนะครับนี่เราใส่ชุดครอบกันรอยนะครับครอบมือจับนะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับให้ทั้งหมดเลยนะครับ4ประตูเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับและรถยกสูงเขาจะมาพร้อมด้วยนะครับชายบันไดแบบนี้เลยนะครับและที่พิเศษสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับคันนี้นะครับจะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลคอนยักนั่นเองนะครับ และสีนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นสีพิเศษจริงปกติภายในจะเป็นสีดำสีเดียวกันหมดเลยนะครับแต่โฉมนี้นะครับเขาจะมีนะครับตัวพิเศษก็คือสีน้ำตาลคอนหยักแบบนี้นะครับเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับดูเรียบดูสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับและคันนี้นะครับได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าจอกลางนะครับทัชสกรีนนะครับเป็นหน้าจอนะครับ SYNC 3มาให้เรียบร้อยรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับและมีกล้องถอยหลังพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะมีมาให้นะครับแอร์ดิจิตอลแบบนี้นะครับและเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดมาพร้อมด้วยฟังก์ชันระบบขับเคลื่อนนะครับ4ล้อมีให้เลือกตามการใช้งานได้เลยนะครับบนท้องถนนลุยหินลุยโคลนลุยทรายต่างๆนะครับและคันนี้นะครับให้ดูนะครับเลขไมล์กันช้าๆชัดๆนะครับคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับใช้ไปเพียงแค่ 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับและเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับรับประกันเลขไมล์แท้นะครับไม่มีกลับไม่มีกรนะครับมี book service การันตีนะครับการเข้าศูนย์นั่นเองนะครับพวงมาลัยหนัง multifunction มี Adaptive Cruise Control นะครับมาให้ครบเลยนะครับสำหรับรุ่นท็อปสุดนี่และสำหรับห้องผู้โดยสารนะครับด้านหลังนะครับแถวที่ 2 แถวที่ 3 เบาะคือใหม่มากนะครับไม่มีช้ำไม่มีขาดไม่มีปะไม่มีซ่อมนะครับให้ดูสภาพสวยๆนะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับมาพร้อมด้วยหลังคานะครับนี่ให้ดูเลยนะครับหลังคา panoramic sunroof นะครับม่านจะเป็นม่านไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับสำหรับ Ford Everest นะครับนี่เปิดได้สุดเลยนะครับเป็น2 step แบบนี้นะครับและหลังคาแก้วนะครับก็สามารถเปิดได้นะครับนี่ผมเปิดให้ชมเลยนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับใช้ได้ครบหมดนะครับแอร์เย็นมากนะครับสำหรับ Ford Everest นะครับนี่เปิดได้กว้างแบบนี้เลยนะครับนี่โหหรูหรามากนะครับต้องบอกว่าเป็นรถนะครับ7ที่นั่งนะครับ น่าจะแบรนด์เดียวนะครับที่มีนะครับออปชันเยอะๆแบบนี้นะครับได้หลังคาซันรูฟแบบนี้นะครับนี่หรูหรามากนะครับและสมรรถนะนะครับช่วงล่างเขานิ่มนวลมากนะครับนี่ต้องบอกว่ายกให้เป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับสำหรับรถตระกูล PPV หรือรถ7ที่นั่งเนี่ยและในส่วนของชุดครอบนี่ ครอบไฟหน้าไฟท้ายจัดให้เต็มนะครับนี่คาดท้ายนะครับและมาพร้อมด้วยนะครับนี่เลยนะครับฝาท้ายนะครับเปิดปิดแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับนี่และสามารถใช้เท้าแตะนะครับเป็น kick sensor ก็ได้นะครับเพียงแค่กุญแจนะครับอยู่ในระยะหรืออยู่ใกล้ตัวเราสามารถใช้เท้าแตะได้นะครับและรุ่นท็อปสุดนี่เขาจะมาพร้อมด้วยเบาะแถวที่3เนี่ย ปรับด้วยระบบไฟฟ้านะคือพับเรียบเป็นไฟฟ้านะครับหรือยกขึ้นเป็นระบบไฟฟ้านะครับเพียงแค่กดตรงนี้นะครับใช้แค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นนะครับและเราให้ดูนะครับโครงสร้างด้านท้ายกันก่อนเลยนะครับเม็ดสปอตต่างๆร่องน้ำต่างๆนะครับรอยหัวน็อตนะครับไม่มีขานนะครับไม่มีถอดนะครับและร้านเรารับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับเข้าศูนย์ตลอดนะครับไม่ได้เอารถเน่าๆมาจัดโปรโมชั่นอย่างแน่นอนนะครับการันตีได้เลยนะครับและนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับอีกหนึ่งคันกัน และอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้นะครับจะเป็น Ford Everest นะครับ 2.0 Titanium Plus นะครับเป็นปี 2021 แท้ๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ออกรถปี 2021 จดทะเบียนปี 2021 เลย และเป็นรุ่นท็อปสุดขับ 4 นั่นเองนะครับโฉมนี้เหมือนกันนะครับให้ warranty มา 10 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรเหมือนกันนะครับและชุดแต่งตามสไตล์ของร้านเรานั่นเองนะครับนี่ให้ชุดแต่งเบิกใหม่แบบนี้เลยนะครับเป็นกระจังหน้าบางท่านเรียกม้ากระโดดนะครับหรือสไตล์แบบโลโก้ม้ามัสแตงนั่นเองนะครับเป็นของ Ford นั่นเองนะครับนี่และอันนี้เป็นของดีนะครับมูลค่านะครับต้องบอกว่านะครับเกินครึ่งหมื่นนะครับสำหรับกระจังหน้าตัวนี้นะครับของเดิมเรามีให้ครบหมดนะครับและชุดแต่งต่างๆนะครับเราให้เหมือนเดิมนะครับชุดครอบไฟหน้านะครับไฟท้ายนะครับซุ้มล้อขนาด3นิ้วกำลังสวยพอดีเลยนะครับใช้ในครอบครัวและคันนี้นะครับยังได้ล้อแม็กเดิมจากศูนย์นั่นเองนะครับยังเป็นแม็กขอบ 20 นะครับและยังได้ยางมิชลินนะครับปี 2021 นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับใครชอบนะครับเดิมๆคลีนๆนะครับบางๆใสๆต้องคันนี้เลยนะครับและสำหรับด้านในนะครับคันนี้นะครับได้เบาะปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้านะครับออปชันมาเต็มเหมือนเดิมนะครับและคันนี้จะได้ภายในเป็นสีดำนั่นเองนะครับที่แตกต่างจากคันสีขาวคือคันนี้ภายในจะเป็นสีดำนั่นเองนะครับนี่ให้ดูเลยนะครับเบาะเดิมนะครับไม่มีช้ำไม่มีขาดนะครับคอนโซลต่างๆนะครับแอร์แบ็กระบบความปลอดภัยนะครับมีมาให้เต็มเหมือนเดิมนั่นเองนะครับและคันนี้นะครับหน้าจอทัชสกรีนเหมือนกันหมดนะครับออปชันเหมือนกันหมดเลยนะครับมีกล้องมองหลังนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับมาพร้อมด้วยเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนั่นเองนะครับรุ่นท็อปสุดมาพร้อมด้วยฟังก์ชันระบบขับเคลื่อน4ล้อมีมาให้เหมือนกันนั่นเองนะครับและเราให้ดูนะครับหน้าปัดเรือนไมล์กัน คันนี้นะครับเลขไมล์นะครับใช้ไปเพียงแค่ 80,000 กิโลเมตรเท่านั้นนั่นเองนะครับและเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับคู่มือ book service กุญแจสำรองมีให้ครบหมดประวัติชัดเจนนะครับพวงมาลัยหนัง multifunction นะครับมาพร้อมด้วยระบบช่วยในการขับขี่นะครับก็คือ Adaptive Cruise Control มีมาให้แล้วนะครับนี่ออปชันมาเต็มมากนะครับสำหรับ Ford Everest นะครับและรถของที่ร้านเราทุกคันเนี่ยเราจะมีนะครับใบเซอร์การันตีนะครับตรวจรถให้ลูกค้าทุกคันนะครับคันนี้นะครับได้รถสวยเกรด A นะครับสีเดิมทุกชิ้นนะครับไม่เคยมีประวัติเคลียร์สีทำสี หรือว่าประวัติชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับคันนี้นะครับร้านเรากล้าการันตีและยังมีเอกสารลายลักษณ์อักษรให้ลูกค้าอีกด้วยนะครับและนะครับสำหรับลูกค้าใดที่ดูรถไม่เป็นก็สามารถซื้อรถกับทางร้านเรานะครับได้แบบสบายใจมั่นใจได้อย่างแน่นอนนะครับพอร้านเรานะครับจะซื้อขายแต่รถบ้านไมล์แท้การันตีสภาพให้ทุกคันนะครับนี่แล้วมีใบตรวจรถให้ลูกค้าด้วยนะครับลูกค้านะครับ มั่นใจได้เลยนะครับนี่และให้ดูนะครับในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับ แถวที่2นะครับนี่เบาะแถว 2 แถว 3 นะครับเบาะใหม่มากนะครับกลิ่นใหม่มากนะครับสำหรับคันนี้นะครับเบาะใหม่ยังแน่นยังตึงนะครับ ไม่มีช้ำนะครับ ไม่มียับไม่มีปะอย่างแน่นอนนะครับนี่หลังคานะครับได้หลังคา panoramic sunroof เหมือนกันนั่นเองนะครับ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับเพราะคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนั่นเองนะครับ ออกห้างป้ายแดงเนี่ยประมาณ 1.8 ล้านเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับราคาหายไปเกือบ 1 ล้านบาทแล้วนะครับ นี่ชุดครอบไฟท้ายนะครับ แต่ที่พิเศษสำหรับคันนี้คือคาดท้ายตรงนี้นะครับ จะมีไฟนั่นเองนะครับ เวลาที่เราเหยียบเบรกเนี่ยจะมีนะครับไฟสีแดงนะครับ เป็นสัญลักษณ์ตรงนี้เลยนะครับ ฝาท้ายนะครับ เปิดปิดแบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ เซ็นเซอร์หน้าหลังมีมาให้ครบเหมือนกันนะครับ และเดี๋ยวเราให้ดูนะครับ รอยเม็ดสปอตร่องน้ำด้านล่างก่อนนะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ นี่หัวน็อตต่างๆนะครับ ไม่มีขันนะครับ ไม่มีถอดนะครับ sealer นะครับ ตะเข็บต่างๆนะครับ เดินเรียบเดินตรงแบบนี้นะครับ สวยๆเดิมๆบางๆใสๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถดูรีวิวของเราตรงนี้นะครับ สามารถตัดสินใจได้เลยนะครับ เพราะเราจะรีวิวให้ดูการทุกซอกทุกมุมกันอย่างละเอียดอย่างแน่นอนนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ โครงสร้างด้านหน้านะครับ ภายในเครื่องยนต์นะครับ โปรโมชั่นราคาพิเศษทั้ง 2 คันนี้กันครับ และนี่นะครับเดี๋ยวเราให้ดูโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้นะครับ แก้ม 2 ฝั่งซ้ายขวานะครับ ฝากระโปรงนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับเม็ดสปอร์ตนะครับรูกลมๆโลโก้ปั๊มฟอร์ดนะครับอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับ แผ่นกันความร้อนต่างๆนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะนี่ให้ดูเลยนะครับนี่แก้มนะครับสองฝั่งซ้ายขวาน็อตไม่มีขันไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับนี่สติกเกอร์จากศูนย์นะครับมกอยู่ครบทุกจุดนะครับ เครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์นะครับ common rail ดีเซลนะครับ2,000ซีซีนะครับเป็นตัว bi-turbo หรือเทอร์โบคู่นะครับให้แรงม้าสูงถึง 213 แรงม้าเลยนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ1นะครับภาษีนะครับถูกมากนะครับ อัตราเร่งดีนะครับไหลปลายดีมากๆเลยนะครับ และอีกหนึ่งคันนะครับก็คือจะเป็นปี 2021 นั่นเองนะครับ เครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับบล็อกเดียวกันเลยนะครับ เป็นเครื่อง 2,000 ซีซีนะครับ เป็นตัว bi-turbo นะครับ คันนี้สีเดิมทุกชิ้นนะครับน็อตไม่มีขันไม่มีแกะไม่มีถอดสักจุดสักหนึ่งชิ้นเลยนะครับ เดิมๆนะครับ สีนี่สติกเกอร์จากศูนย์นะครับยังอยู่ครบทุกจุดนะครับ แก้ม 2 ฝั่งซ้ายขวาคานหน้านะครับ รับประกันโครงสร้างเลยนะครับว่ารถของที่ร้านเราทุกคันเนี่ยไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับ รถมีตำหนิรถมีประวัติร้านเรานะครับ ไม่รับซื้อนะครับ ไม่รับขายอย่างแน่นอนนะครับ และนะครับทั้ง 2 คันนี้นะครับ วันนี้ผมมาจัดโปรโมชั่นนะครับ ราคาพิเศษทั้ง 2 คันนี้ให้เลยนะครับ ราคาเดียวกันนะครับ กับส่วนลดอีก 60,000นะครับ เหลือเพียงแค่ 899,000 บาท ราคานี้ราคาเดียวไปเลยนะครับ จะเลือกคันไหนก็คุ้มนะครับ เพราะทั้ง 2 คันนี้เลขไมล์หลักหมื่นทั้งคู่ เลขไมล์ใกล้เคียงกันทั้งคู่ และยังมีwarranty ศูนย์ทั้งคู่นั่นเองนะครับ แต่คันนี้ก็จะออกสีขาวดำดุหน่อยนะครับ ได้ชุดแต่งนะครับ เป็นสีดำตัดกับตัวรถสีขาวนะครับ และยังได้ล้อแม็กนะครับ ยาง BF นะครับ และยังได้ในส่วนของสติกเกอร์หลังคา Black Top มาแล้วนะครับ หรือใครชอบบางๆเดิมๆนะครับ ใสๆนะครับ ก็ต้องคันนี้ และคันนี้นะครับยังได้สีพิเศษด้วยนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ Crystal Blue แบบนี้เลยนะครับ และชุดแต่งจัดให้เต็มนะครับ คันนี้ได้ แม็กเดิมนั่นเองนะครับยางใหม่ปี 24 นั่นเองนะครับเลขไมล์หลักหมื่นเหมือนกันเลยนะครับและนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับที่ไม่สะดวกมานะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับร้านเรานะครับเรามีไฟแนนซ์นะครับมีทีมงานนะครับ ต่างจังหวัดนะครับสามารถซื้อได้ทุกจังหวัดเลยนะครับไฟแนนซ์ก็มีทั่วประเทศนะครับมีทุกไฟแนนซ์นะครับสามารถซื้อได้ทุกอาชีพเลยนะครับและโปรโมชั่นของแถมก็เยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อสดเนี่ยร้านเราไม่มีบวก VAT นะครับฟรีค่าโอนให้นะครับของแถมอื่นๆนะครับมีให้เหมือนเดิมนะครับหรือลูกค้าที่ซื้อจากไฟแนนซ์เนี่ยเครดิตดีนะครับสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับกรณีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 15,000 บาทนานสูงสุด7 ปีนะครับดอกเบี้ยพิเศษก็ถูกมากๆเลยนะครับของแถมก็มาเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าโอนให้นะครับฟรีน้ำมันให้เต็มถังนะครับฟรีกล้องบันทึกหน้ารถให้1เครื่องนะครับฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศ1ปีเต็มนะครับรับประกันหลังการขายรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก1ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับแถมฟรีชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้ต้องบอกว่าโคตรคุ้มมากๆนะครับสำหรับรถราคานี้และเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับราคาหายไปแล้วนะครับเกือบ1ล้านบาทนะครับได้รุ่นท็อปสุดนะครับช่วงล่างสมรรถนะนะครับเขายืน1นะครับออปชั่นยืน1อยู่แล้วนะครับกับ Ford Everest นั่นเองนะครับและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อนะครับหรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับเรามีทีมงานนะครับ คอยให้คำปรึกษาคอยให้คำดูแลนะครับทุกช่องทางเลยนะครับสนใจต้องรีบต้องไวเลยนะครับตอนนี้นะครับสำหรับโฉมนี้เรามีเพียงแค่2คันนี้เท่านั้นนะครับและใครที่หาอยู่ต้องรีบเลยนะครับโปรโมชั่นจัดเต็มแบบนี้ของแถมส่วนลดเยอะๆแบบนี้นะครับไม่ได้จัดกันบ่อยๆและเราเอารถดีรถสวยไมล์หลักหมื่นมาจัดโปรนะครับไม่ได้เอารถไมล์เยอะนะครับไม่เอารถตำหนิรถอุบัติเหตุมาจัดโปรอย่างแน่นอนนะครับร้านเราคัดแต่รถสวยเกรด A อย่างแน่นอนนะครับและสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจต้องรีบตัดสินใจให้ไวเลยนะครับและนะครับสำหรับก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถเนี่ยเราทำการล้างขัดเคลือบสีทำสปาฆ่าเชื้อนะครับให้ใหม่ก่อนส่งมอบอย่างแน่นอนนะครับลูกค้าจะได้รถสวยนะครับสภาพพร้อมใช้งานกันอย่างแน่นอนนะครับและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอยากเข้ามาชมนะครับคันจริงที่หน้าร้านนะครับมาไม่ถูกนะครับสามารถ search ใน Google Map ว่า ไลออนคาร์รถมือ2นะครับเราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับร้านเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางบัวทองนะครับอยู่หลังโลตัสไซน้อยนี่เองนะครับเปิดทุกวันทำการนะครับตั้งแต่9โมงเช้านะครับถึง6โมงเย็นนะครับเสาร์อาทิตย์ก็เปิดวันหยุดก็เปิดนะครับเข้ามาเลือกชมรถสวยๆกันได้ทุกวันเลยนะครับและตอนนี้ที่ร้านเรามีแต่รถนะครับไมล์หลักหมื่นทั้งนั้นนะครับเข้ามาเลือกชมได้นะครับมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อจริงๆนะครับมีให้เลือกหลายราคาจริงๆนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมมารีวิวนะครับให้2คันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับฝากลูกค้านะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับให้ทุกช่องทางด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับการติดตามนะครับรถเข้าใหม่นะครับโปรโมชั่นใหม่ๆนะครับจัดเต็มแบบนี้นะครับและวันนี้นะครับผมขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ